จักตัว ห้าตัวติ
โอ้ย สี่ตัว
ปลาเข็งสามตัว สี่ตัว ปลาขะแยงตัวหนึ่ง ได้บ่มึงนะ
บ่ ว่าดึงติดกระเทียมนั้นบ่ติด
เหรอ
บ่ขึ้น ดูซ้ำมื้อนี้ขึ้นครับบ่ เอ้า มื้ออื่นเด้ มื้ออื่นเด้ นี่ มื้ออื่นใครได้เข้าซะแล้วนะ เอาอันเบอร์ นี่เบอร์เขาไปไหม เอาให้ใช้ เออ วางที่เนาะ ที่ไปจดไว้ เขาว่าสิเอาคนนี้เนี่ย รอเขาดี มันบ่ได้นะครับ รอเขาดี มันได้เกาะเอาของเจ้าของ เขาปั๊มต้นนั้นกองนะ นะ โอ้โห ไปกินน้ำได้ จดเลยดิ 095 406 3319 โอเคครับผม 095 406 ครับผม
ลากให้เบิ่งจักโตสองโตเด้
โอ้ย เป็นยังไง
ลากให้เบิ่งแหน่
เฮ็ดซิมแท้ ไปแต่เบิด
เพิ่นก็ว่าห้องนี้เลยล่ะ ปลาหลดลายอะ
เป็นแม่เป็นตัวงามเลยนะ ลองดู
เหียน้อยแล้วมันบ่กินติ ตัวใหญ่อะ
โอ้ย มา ถึงมือยังมากินดีเนาะ
ก็ยังว่า ผมก็อยากมาเห็นคือกันนะ
มือกินดีนี่ จะมาเป็นห้าคันนี่ ยังก็โผล่มือบ่พอละ
บ่
เออ ปวดหันดึงวางไว้ ดึงวางไว้เนาะ
ช่วงนี้มากันทุกมื้อแล้วนี่ บ่ เอา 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 เอาดิ เอา บ่เบิด บ่เบิด ว้าว ว้าว ว้าว
ดึงนะ ดึง
ดึง เอา เอาดิ เดี๋ยวดิ เอา
ปลาหรือปู
<laughs> ท่าซื่อๆ ก็ <laughs> แน่จริงกินรถแม่
น้ำมันน้อยนะ ปลามันค่อยน้อยอยู่
บ่ <coughs> ปลาหยัง เบิ่งดิ ขึ้นมาให้เบิ่งดิ
ดึงนะ ดึง
เอา
โอ้ย ดึงไม่ขึ้น
<laughs> เหยาะปานไล่ดิ เอ๊ะ ปลากระยังดีนะ
อยู่ เอา
เอา เอา อันใด เอา สองอันเนี่ย เอา อันใดก่อน เอา ลองดิ โอ้ ขาดเครื่องละ ใส่ยาวหลายก็ได้ดีมานะเนาะ เท่าใดเนี่ย
ใส่สั้นมันก็นั่งกินนะ ใส่แม่นมันก็ยาวไปเลย
มันจังเป็นตาปวดได้วะติ <laughs> มันจังสิตอดสิหั่นเด้ อันนี้ยังบ่กระดิกจักหน่อยแม่นบ่ อย่างน้อยใส่ยาว อย่างน้อยก็ล่อตาล่อใจมันน่ะ ไปได้แล้วล่ะ
เออ ผมไปตลาดนัดนะ
โอ้ มื้อหน้าไปก่อนซั่นน่ะ เอ๊ะ ปลาหลดติวะ ปลาหลดเนาะ
ถ้าสิไปพุ้น ไปก่อนมื้อวันพระเด้อ
ก่อนมื้อวันพระ
ก่อนมื้อวันพระ มื้อหนึ่งหรือสองมื้อ
เออ
ปลาที่กินเบ็ด
ครับ ครับ
เบิ่งเถอะ โอ้ เอ๊ะ ตรงนั้นนะ
โอ้ เป็นตาเบิ่งจังเด้อ
เป็นแถว
คนหลายๆ
เจ้าดึงค่อยดึง เจ้าเฮค่อยเฮนะ
เออ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไป เริ่มไปกันแล้วบ่เนี่ย ช่วงเนี้ย
มันเริ่มกินมาสามมื้อแล้ว มันหยุดเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บ่กิน แต่มื้อนี้
วันพระเดี๋ยววานเนี่ย
ฮะ
วานนี้วันพระเดี๋ยว
เมื่อวานนี้วันพระแล้วฝนตก
ครับ
ฝนตก ทางนี้กิน พุ้นบ่กิน
เออ
แต่มื้อนี้ก็คนหลายอยู่ มันอยากกินบ่กิน
เนอะ เอ๊ะ อยากรู้บ่อนจัง
โอ้
สินำ บ่มีคนไปเนาะ สินำไปเบิ่ง
ขี่รถออกไป ข้ามไปซอยวารี
ครับ
ซอยวารีมันสิเป็นร้านซื้อไม้ก่อน
ครับ
ทางเข้าไปข้างร้านซื้อไม้น่ะ ขี่นำไปเลย
ครับ
มันจะเอา มันเส้น มันจะเป็นคอนกรีตแล้วก็จะเป็นลูกรังไป เส้นกับห้องนา
บ่ได้ออกไปถนนพุ้นบ่ ถนนไปวังมนบ่
เออ เส้นกลางนะ เส้นถนน ข้ามผ่านนำถนนลาดยาง มันที่ข้ามฝั่งถนนลาดยางนะ รถอะ
โอ้ ข้ามไปฝั่งนั้นบ่
ที่ข้ามไปนาฝั่งนั้น
ซอยตรงข้ามซอยวารีบ่
เออ
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ ซั่นน่ะ เข้าใจ รู้ละ เดี๋ยวสิเลอะๆ ไปเบิ่งข้างหน้า
ปลากินนี่มันม่วนกว่าอยู่พี้
บ่
ตัวใหญ่ปลาหลดนะ
โอ้
เพราะว่ามันเป็นดงปลาแถวนั้นน้ำมันเคยแห้ง
ครับ ครับ
มื้อนึงนี่น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมเนาะ น้ำมันไหลก่อน
ครับ
เขาละน้ำลงจากกลางนาแล้วเขาบ่ได้ใส่อีเขียว โอ้ย กินกันฉะนั้นมันไหว ผู้ละเป็นโล 2 โล ผู้ละ 40 50
โอ้ เป็นตาปวดเนาะ
โอ้ นี่ปลาหลดอะ เห็นก็คือได้หมดทุกคนแท้ บาทสองบาทสามเลย แต่ว่างาของทีเดียว งาของตัวอ้าจังปัง โอ้ย
เออ
น่ากินใช่ปะ เขาต้องคนเอาปลางอมในของตัว
<laughs> อาหารปูหรือปลา มันลากเข้าตาฝั่งอันนั้นน่ะ
สองคนผัวเมียมื้อนึงได้ 8 โล 9 โลนี่
โอ้
ซ่อนน่ะ
เก่งเก่ง
ไอ้แท้ที่ตม โอ้โห พญาลม
เก่ง
ที่ตมพี่เดียว
ครับ
ตมอะ
ครับ
ผู้ใดแฮงหลาย ผู้ใดกำลังหลาย ผู้นั้นได้หลาย ว่าแต่ฮ้อนไหว
ครับ
ป่วยใส่วิ่งแล้วก็ฮ้อน ปีกายนี่สูงสุดบาทเดียวเขาเคยได้ 15 ตัวยาย ปลาหลดอะ บาทเดียว 15 ตัว
มันบ่อยู่กันเป็นคอกอยู่นะ
ได้ พออีกไหมครับ น้ำหล่อนแห้งลง เขาปิดน้ำ เขาเริ่มหางกล้องนี่ เอาละ น้ำว่าแต่น้ำกุดแค่แห้ง ปิดน้ำฝายแห้งโยบลงที่
เออ
น้ำหล่อนแห้งลง ข้างตะฟังบ่มีหยังสองข้าง มีแต่หัวปลาหลด หัวปลาหลดเต็มหมดนะ จบลบแล้วลงตัวนี้ ลงบ่ทันนี่ หัวปันปลาหลดอยู่
ตอดวาง ตอดวาง <coughs> อันนั้นลากกว่า เอานี่ปลาหลดนี่
นี่ปลาหลดเนี่ย
ปลาหลดนะ นี่มาอันนี้ละ มาอันนี้ละ เอาดิ
เอาเลย
เอา
น้ำมันความลึก ที่เคนะ น้ำความลึก คันนาลึก ถนนเส้นคันดอ เส้นลงไปทางน้ำเนาะ โอ้ ปลาแล่นขึ้นคุ้มกันคุ้มกันเด้อ ผู้เฒ่าใส่ด่างได้มื้อละ 7 โล 8 โล ว่าใส่ด่างถนนน่ะ
โอ้ แต่เบิ่งจังเนาะ
นี่คนก็หลายอยู่ฝั่งนั้นน่ะ หมู่กันไปเลาะมาว่า คนหลายอยู่ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าไป สิไปแต่เช้า
ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็บ่ได้ครับ
ครับ
แต่ส่วนมากมื้อนี้ที่เป็นปลาข้าวแงง ปลาข้าวแงง ปลาหลด แต่
ครับ
ผู้ใดก็ได้หลาย เอาไปถึงหมู่ก็ได้หลาย มื้อมันกิน กินดีๆ สังเกตมื้อนี้ มันที่ก้อนนั้นพระสองมื้อที่กินน่ะ
ครับ ปลามันก็เลือกบ่อนอยู่ก็
แถวนั้นมันน้ำบ่แห้งแค่
เอาอันนี้ เอา จากนั้นเลย เอา
เฮ้ย เฮ้ย
ดึงทุรถ มิด
คันน้ำท่วมดอก น้ำลึกถนนมาดอก เขาบ่แข่งแล้ว เขาบ่วิดแล้วเนาะ คุณเมียงเสีย เต้นน้ำกลางนาอย่างเดียว วิดในกลางนาเลย
ได้เทื่อละ 3-4 โลก็มี 5-6 โลก็มี เป็น 10 โลก็มี เขาก็
โอ้ มันกิน
บางคนว่า
เนี่ยนี่
บ่พอ
บ่พอดอก มื้อละสองรอบ สามรอบเนาะ
ครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้ว เดี๋ยว สิบ่าย 3 แล้ว อีก 19 นาที พอดีนะ <laughs> เบิดเหยื่อก็เซา <laughs> เอาก่อนเบิดก็เอาจักโตก่อนเอา จักโตสองโตก่อนเอา นะ อันกิมจูติ นี่ อันนี้เดี๋ยว ตอดมือ โอ้ย มือถือก็ เอา ดึง เอา สาม
บ่กินมัน โอ้ย เบิ่งบ่ยากดอก บ่กินมันเล่าใจใจ
ดึงจูดเลยวะ
เออ น้ำกลางน้ำนี่ ตอด 2 บาทเท่านั้นน่ะ ลาก
จูดนะ พลอยลิบ พลอยลิบนะวะ
ดึงทันก็หัน ดึงบ่ทันก็
<coughs>
ลากเบ็ดลงดีดเปี้ยนั่นน่ะ
เลี้ยงไว้
ให้เป็นตัวนั่นน่ะ
เอา เอา เอาคักๆ กินคักๆ
เบิดไปครึ่งนึงนะ กินปลาขาวปลาขาวเงี้ยนะ
เออ ยิบยิบจวดเลยนะ แม่น ปลายังไงนะ ฮะ สองคันพร้อมกันเลยทีเนี้ย ลองดูดิ
ดึงมาดึง
มันตอดก็เป็นตาลุ้นนี่ <laughs> สำคัญบ่ตอดนี่ ปลาหยังเนาะ บ่แม่นปลาหลดแน่นอน นี่ นี่ หรือว่าปูกันละ <laughs> ว้า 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 ปูคักๆ ผมว่า <laughs> เอาละ ปูคักๆ อันนั้นน่ะน่าจะเป็นปลา อ่ะ ลาก เบิด จ่อย